ตอนนี้เดินทางมาถึงสิงคโปร์แล้วครับ กำลังจะไป immigration แล้วก็รับกระเป๋า หลังจากนั้นก็จะเดินทางต่อไปที่มาเลเซียครับ นี่รถคันนี้รถของเราวันนี้ เดินทางครับ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะ ตอนแรกเข้าใจว่ามันใกล้ๆนะ หนึ่งชั่วโมงอยู่ไปผ่าน immigration ของสิงคโปร์ ข้ามไปแล้วก็ไปผ่าน immigration ของมาเลเซียอีกครับ ตอนนี้ออกมาได้ประมาณสักสิบนาทีครับ ที่สิงคโปร์นี่ถนนเรียบมาก หลับ <laughs> หลับสบายเลย เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่มาเลเซียนะครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งมาเลเซียครับ มาผ่าน checkpoint อีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ต้องลงจากรถครับ ตอนนี้กำลังตรวจพาสปอร์ตอยู่ ถึงแล้วครับผม นี่ตึกสีสีนี่เลย โรงเรียนสารศาสตร์ นี่ตัวเลโก้มาต้อนรับเราอยู่เลย เดี๋ยวลงไปดูข้างนอก อันนี้เข้ามาด้านในแล้วครับ โอ้โห ตื่นเต้นมาก ยังไม่ทันเช็คอินเลย ทีนี้ จะ จะเล่นแล้วเหรอลูก เล่นอะไร อยากเล่นอะไรก่อน
ทีนี้จะลุยเลยนะ
ฮะ
ลุยเลย
<laughs> นี่เข้ามานี่คือล็อบบี้ reception ทุกอย่างเป็นเลโก้หมดเลย คือแบบไม่ต้องพักที่เนี่ยแต่เดินเข้ามาตรงนี้ก็อลังการแล้วอะดูดิ อันนี้เป็นแผนที่ครับ ตอนนี้เราจะพักที่โรงแรมเลโก้แลนด์ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นที่เที่ยวครับ มีสวนน้ำ มี theme park แล้วก็มี Sea Life จอฮอบารูครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มทัวร์ วันนี้ทัวร์โรงแรมก่อนครับ เพราะว่าเย็นแล้ว เช็คอินเรียบร้อยครับ ได้กุญแจห้องมาแล้ว เดี๋ยวไปสำรวจห้องกันดีกว่า ห้อง สามหนึ่งหนึ่งครับ ตรงนี้ค่อนข้างไกลจากตัวเมืองจอฮอบารูพอสมควร เราอาจจะต้องเรียกแกร็บเข้าไปเที่ยวในเมืองครับ น่าจะ take ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีครับ จากตรงนี้ไปถึงในเมือง ด้านในก็จะมีแบบที่นั่งต่อเลโก้ของเด็กครับ หลายจุดมาก คือแทบทุกส่วนเลย ยันพื้นเลยอ่ะ พื้นก็เป็นตัวต่อเลโก้ อันนี้เป็นโถงลิฟต์ครับ ที่จะขึ้นไปห้องพัก ใส่เลโก้เข้าไปได้ทุกอย่าง ด้านนี้เป็นร้านอาหาร เปิดสามโมงถึงสิบโมง อันนี้อิตาเลียนที่เมื่อกี้พนักงานบอกครับ แล้วก็เป็น big restaurant ทุกอย่างเป็นเลโก้หมดเลย ห้องน้ำก็เลโก้ โอ้โห ลิฟต์ดิสโก้ครับ โอ้
ทีนี่แนะนำ
ลิฟต์ดิสโก้ครับ
เข้ามาในนี้ต้องแดน
โอ้โห ชั้นไหนก็ไม่รู้
แต่ที่ชั้นไหนไม่รู้แต่โอ้
โอ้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 
ยโอ้หล่นไปหมด
dancing โทรศัพท์ร่วงเลย เราเลือกเป็นธีม Kingdom เนี่ยก็จะมีกระบี่กระบอง นี่อะไรเนี่ย นี่ใบไม้เหรอลูก มีคอยด้วยนี่ไง
Daddy said that
ครับลูก นี่
what theme was they? How many themes was they?
มีมีหลายหลายห้องหลายแบบเลยลูก
How many?
ไม่รู้เลยลูก
จำไม่ได้
หลายแบบมากเลยตอนเลือกอ่ะ แต่ได้เห็นว่า Kingdom อันเนี้ยน่าสนใจก็เลย
นะฮะ
อันนี้เลือกอันนี้มา ไปดูในห้องกัน ข้างในจะเป็นยังไงนะ สดๆ คือเราก็ไม่เห็นเหมือนกัน โอ้ นี่มีกระจกหลุยนี่มันเกี่ยวไหมเนี่ย Kingdom เฮ้ย ห้องน้ำก็มีเลโก้ด้วยอ่ะ คือห้องน้ำมาธรรมดา แต่ว่ามีแบบติดวอลเปเปอร์เลโก้ไหม โอ้ ห้องน่าพักมาก นี่อันนี้เป็นโซนของเด็ก ดูสิ เตียง bunk bed
เหมาะกับลูกสอง
นอนได้สองคนเลย ถ้ามีลูก มาสองคนกำลังดีครับ อันนี้ก็เป็นห้อง โซนห้อง อันนี้โซนของพ่อแม่ นี่โซนพ่อแม่มี อันนี้ โอ้ Kingdom มากว้าย ห้องสวยไหมลูก Kingdom
ชอบไหมครับ
เดี๋ยวไปดูเปิดมาดูที่ข้างในนี้มีอะไร หน้าต่างมีอะไร อ๋อ อันนี้คือหน้าโรงแรมที่เราเข้ามา คือนอนติดกับเลโก้ theme park เลย ตอนนี้กำลังต่อรองกันอยู่ครับ ใครจะนอนไหน
นอนคนเดียวเลย
<laughs> นี่อันนี้โซนของเด็กเลยลูก
นะฮะนี่นอนได้สามคนนะมีข้างล่างด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่ นอนได้อีก มีเตียงอีก
ล่าง
โหเท่ากับว่าตรงนี้สามคน แล้วก็ผู้ใหญ่สองคนตรงนี้ได้ ถ้าใครมีลูกสามคนก็
โอ้สบายสบายเลย
สบายเลยอะ
Daddy,
ห้องน้ำแบบ
ครับลูก
ห้องน้ำ friendly กับ เด็กมากเลยนะ
I want top. Daddy,
โอ้โห
hello.
ทีนี้ไม่เคยนอนเตียง bunk bed เลยเหรอ ลูก
I know Zoe, me, and I and I've been on top of it, but now slept on it.
อื
อืมเพื่อนเขามี
ม อันนี้จองไว้เลย จองเลย
นี่
ข้างในก็จะมีเป็นแบบตู้เซฟ
ในนี้มีอะไร
กาน้ำร้อน แก้วน้ำก็โรงแรมทั่วไปเนาะ
อ่าอันนี้ ฮะแล้วก็อัน นี้เป็นของเล่นนี่
เออ มีเลโก้ให้เล่นด้วย
มีมีทอยนิดนึง
นิด นึง
อ่
No, I little baby.
ดูโปชิ้นใหญ่
า
แล้วก็มีชุดอันนี้ด้วยชุดแบบชุดนอนเนี่ยของเด็กด้วย
อือหือ
อันเนี้ย มีชุดของเด็กด้วยนะ ชุดนอนเด็กเลโก้
Awesome.
โอเค ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็มีหมอนให้เลือก
Gryffindor.
ด้านบนก็มีหนูตัวหนึ่งด้วยนะเนี่ยเพิ่งเห็น มีหนูอยู่
แต่ชอบอะไร
แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นที่เปิดเนี่ยตู้เซฟนี่ไงซินี่
ตู้เซฟยักษ์
ที่เขาบอกว่าต้องมาหารหัสอ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ใช่
เราจะทำยังไงดีอ่ะ ถึงเราจะรู้รหัส
That's randomly press numbers.
อ่ะซินี่ลองดูสิลูก ข้างในจะมีอะไรซ่อนอยู่ไม่รู้อ่ะ ต้องหารหัส ตอนนี้เราหารหัสลับได้แล้วครับ เขาบอกว่าให้หาลูกบอล นี่ เราได้มาเลขสาม
อือหือ
แล้วก็หาที่ตรงทีวี นี่ทีวีเราได้เลขอะไรมาลูก นี่ทีวีได้เลขไฟตรงนี้มา อันนี้เราพลิกพลิกกลับด้านแล้ว
เลขห้า อ่าฮะ
แล้วก็หา Green Dragon เนี่ย Green Dragon เราคิดว่าน่าจะเป็นอันเนี้ย ตามกำแพง แต่ไม่รู้ว่าอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
สองไหม เพราะว่าอันนี้มีสาม
Daddy,
อะไรแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรอยที่ตรง bunk bed รอยนี้เป็นสอง เราก็เลยได้เลขสามห้าสามสองมาครับ
ไป
ให้ซินนี่เอามาเปิดตู้เซฟรู้ว่าจะมีอะไร
Is it this?
ต้องใช้ตรงไหนนะลูก
What?
เนี่ยสามห้าสามสองถูกปะซินนี่ลองเปิดดูได้สามสองเฮ้ยไม่ถูกอ่ะสามห้าสามสองเออไม่ถูกอ่ะ
อืมยังไม่ใช่
เป็นสามห้าหนึ่งสอง
เย
เพราะว่าเราได้มาสามห้าสามสองเพราะว่าเราไปนับไอ้เนี่ย
้
Green Dragon ที่ที่ธงนั่นด้วยอ่ะ
นับ
จริงๆเขาเอาแค่อันนี้อย่างเดียว โอ้โห
โอ้โห
อันนี้เนี่ยนะ
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์เหรอครับ
คืออะไรอ่ะ
โอ
อะไรอ่ะลูก โอ้ยบัง้มิดเลย อยากเห็น อยากเห็นบ้าง โอ้ยได้ของเล่นสองถุง
ว้าว
ดิสนีย์อันนี้ของผู้หญิง
อันนี้อะไร
อันนี้มาเวล
โอ้นี่ที่ไม่ชอบนี่ลูกตัวเนี้ย
Uh-huh.
<laughs> อันนี้เป็นของขวัญที่เขาให้ครับ แต่ว่าต้องให้เด็กทำภารกิจก่อน
Thank you.
จริงๆอ่ะ พ่อแม่ต้องทำ
อันนี้ได้อันนี้อายุได้แล้วทำได้
Okay,
ไป
อืม
เดี๋ยวไปสำรวจที่อื่นกันต่อครับ อันนี้วางไว้ก่อน ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นห้าครับผม จะไปสำรวจ
Daddy, Daddy,
swimming pool ครับ
something.
แล้วลูกอ๋อไปดู
Yeah,
เนี่ยแต่ละ
I saw something out.
ชั้นแต่ละชั้นจะไม่เหมือนกันครับ นี่จะเป็นธีมแต่ละอัน Lego Friend Kingdom Palace Ninjago Adventure Kingdom แต่ละห้องของเราอยู่ชั้นสามครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูนี่ก่อนดีกว่า swimming pool ว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านนี้เป็นสระว่ายน้ำครับ
Dad, can I play?
มีแบบเลโก้ชิ้นๆอย่างนั้นด้วย
Can I play inside it?
ได้ลูก เดี๋ยวเราไปทานข้าวแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นนะครับ อันนี้เอาบรรยากาศมาให้ชมก่อน ตึกก็แบบทาสีเป็นสีเลโก้อย่างเงี้ย แต่ว่าพอด้านหลังทาไม่ถึงเห็นไหมเห็นไหมด้านหลังเลโก้เนี่ยชิ้นนั้นอะทาสีไม่ถึง <laughs>
สู ง
ชั้นล่างสุดของโรงแรมครับ สามารถเดินทะลุไป water park กับเลโก้แลนด์ได้เลย แล้วก็ Sea Life ก็ทะลุจากตรงนี้เลย แล้วก็มีห้างอยู่ใกล้ๆด้วย
Oh,
อาหารของเรามื้อแรกครับโอ้โห
oh,
มา เลมาเล
oh, sauce, that's chili sauce.
มา
อันนี้แม็กกี้ผัด
And it's not chili.
อันนี้เป็นอะไร ลูก
Chili sauce. Chili sauce.
เป็นเป็นซอสเหมือนซอสพริกอ่ะ
No, it's chili sauce.
อันนี้เส้นเหมือนวุ้นเส้นกับบะหมี่เนาะเส้นหมี่ขาว
เส้นหมี่ขาว
แต่ว่าเหมือนแบบ
ราดหน้า
เออ แต่มันก็ไม่ข้น
อืม
จากก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ใส เออ และอันนี้ก็เป็นแบบประมาณว่าข้าวผัดห่อไข่แต่ว่ากระทะแบบไหม้ไปหน่อย โอเค พอไหวอยู่ อาหารจานละประมาณ สิบสี่ เหรียญ น้ำประมาณ แปด เหรียญครับ รวมแล้วนี่แล้วเมื่อกี้เราทาน สาม คนน้ำสองแก้วก็ ห้าสิบแปด เหรียญ ตกประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทครับ ก็ราคาก็แพงกว่าเมืองไทย แต่ว่าก็ไม่ได้แบบโหดมากเท่าไหร่ ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วครับ ลงมาเล่นที่ล็อบบี้ต่อ มีเลโก้ให้สองบ่อใหญ่ ๆ และอันนี้ห้องนี้ชอบมากเลย นี่ ตรงนี้มีมีเลโก้ให้ แล้วก็ห้องนั้นเนี่ย Mommy room
มอมเมียแปลว่าอะไรไม่รู้นะ
ไม่รู้ เช้าวันใหม่ครับ เข้ามาทานอาหารเช้าก่อน เป็นอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์รวมในค่าห้องแล้วครับสีธีมเลโก้กำลังจะไปที่นั่ง เดี๋ยวไปดูรายอาหารกันครับ Thank you ทุกอย่างเป็นเลโก้หมดเลย ไอศครีมเลโก้ อันนี้เลโก้เหมือนกัน อันนี้ก็เลโก้เหมือนกันเชฟ อันนี้ก็เลโก้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวครับ แล้วก็ถั่ว อันนี้เป็นอาหารมาเลเซีย แกงกะหรี่ ข้าวผัด แล้วก็พวกก๋วยเตี๋ยว ด้านนี้ก็เป็นพวกแบบ เหมือนกับเครื่องข้าวต้มเนาะ เครื่องข้าวต้ม ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า อันนี้อะไรนะ อันนี้เป็นพวกแกง อ๋อ มีเส้นแบบโรตีเป็นอาหารแบบอารมณ์ อารมณ์แบบของมาเลเลยล่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบอาหารฝรั่งแล้วครับ เป็นอาหารเช้าแบบฝรั่ง มีถั่ว tomato มี hash brown อันนี้เป็น potato มี hash brown แล้วก็ mac and cheese ด้านนี้จะเป็นโซนขนมปังครับ มีครัวซอง มีแบบมัฟฟิน ขนมปัง อาหารเช้า แล้วก็ ผลไม้ อันนี้น่าจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยว อ๋อ นี่ไง ตักก๋วยเตี๋ยวเรามาให้เขาทำได้ครับ มีก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็ไข่บรรยากาศในร้านอาหารครับ อาหารก็เยอะนะครับ แต่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแบบอาหารแบบสไตล์มาเลเซีย บางอย่างเราก็ยังไม่เคยทานนะครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆ
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family is the show.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family.
เย้
เย้